เห็ดไก่ป่า เวลาไปเฮ็ดกินมันคือซี้นไก่อีหลีพี่น้อง เห็ดไก่ป่า ท้องมันสีเหลืองๆนี่แม่นโลด นี่ เห็ดไก่ป่าพี่น้อง หนึ่งเงา สองเงา เงาที่สามอยู่ลุ่ม เงาที่สามอยู่ลุ่ม นี่ พี่น้องเงาที่สาม ใหญ่ นี่คือเห็ดไก่ป่าพี่น้องกินได้ เป็นยา เหื่อย่อยเหื่อไหลไข้ย่อยเหรอ มื้อนี้ฮ้อนหลาย เดี๋ยวจะต้องตัดเอาซะกัน หย่อครับหย่ออยู่ลุ่ม หย่ออยู่เทิง เทิงสุด ใหญ่ กลางน้อย พี่น้องเอ๋ย นี่คือเห็ดไก่ป่า Chicken of the wood นี่ มึงหน้าข่อยเหงื่อไหลไข้ย่อย จ้าจ้าชิเลย Yeah เบิ่งพี่น้องเด้อ ต้องเอามันสักก่อนเด้อ พี่น้อง ได้เห็ดไก่ป่ากลุ่มหนึ่ง กำลังพอดี จะแก่หน่อยนึงแต่ว่ายังกินได้อยู่ จะแก่หน่อยนึงแต่ยังกินได้อยู่ ว้าวว้าวว้าว พี่น้อง Chicken of the wood Chicken of the wood พุ่นน่ะ ที่สูงสูง เอาบ่ถึงนี่นี่ แต่ว่าก็สิเอาพี่น้องเห็นไหม อี หลายคักหลายแน่ พอดีนะซอกหาอยู่ ปีนี้ยังบ่ได้ ได้อุ้มน้อยๆอุ้มหนึ่งปีนี้ พุ่นน่ะเฮ็ดได้สิเอาเมืองแม่สาวตอย ไม่ตอยเห็ดก็บ่ได้เอามาพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่ อืม เห็นบ่พี่น้องอยู่ข้างหลัง โอ้ย เหี้ยอะไรไข่ย่อย สวยป่ะ เห็ดไก่ป่า พี่น้อง เกลี่ยหน่อยหนึ่งแต่ว่ายังกินได้อยู่เด้ ท่านมาเมื่อวานนี่พอดี พอดีอ่อนๆ แต่ตอนนี้ก็ยังอ่อนอ่อนอยู่ยังกินได้อยู่ พอดีแซ่บซ้ำนี่พอดี ซ้ำซีนไก่อ่อนกว่านี้ก็แหลวโพด พอดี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  <laughs> เห็ดไก่ป่า กลุ่มบักใหญ่อยู่เทิงต้นไม้ พี่น้อง <laughs> บางคนเห็นก็จะว่าเห็ดเบื่อ <laughs> บ่เบื่อเด้อพี่น้องเป็นยาพร้อมเด้อ เห็ดไก่ป่าขึ้นอยู่ที่เทิงต้นไม้ต้นนั้นเพิ่นเห็นบ่ห้อยข่อยออกมา ห้อยข่อยปาดเพิ่นลงมา ปีนขึ้นหน่อยนึง บ่มีขาบ่มีขากล้องคันซั่นก็สิตั้งขากล้องแล้วก็สิปีนขึ้นไป <laughs> ไม่มีขากล้องก็เลยขากล้องหัก อืมพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว chicken of the wood พี่น้อง Found chicken of the wood right in front of me. But gonna walk the other way. Otherwise I can. It's a little bit high. This one is in the bottom, but it's already too old. Those are new. ปาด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 พี่น้อง งามบ่ Chicken of the wood. A little bit too high, but I gonna get them all. อยู่สูง แต่ว่าสิเอาให้หมดอยู่ เอาเอาไม้ต่อยเอา <laughs>